อีกหนึ่งอาชีพของปุ้มปุ้ยเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเพราะว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงที่ปัจจุบันเธอนั้นได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับกันทางด้านปุ้มปุ้ยพันธิพาแน่นอนค่ะว่าถ้าใครได้ติดตามเธอจะได้เห็นว่า เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก เธอมีแฟนเพจ Facebook ที่มีติดตามหลายล้านคน และเป็นอีกหนึ่งสาวที่ขยันทำมาหากิน เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นเจ้าแม่รีวิวสินค้าเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าต่างๆ มากมาย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทั้งสวยและก็เก่ง และก็เป็นตัวอย่างให้กับไอดอลหลายๆคน แน่นอนค่ะว่าถ้าใครได้ติดตามถือสำหรับทางด้านสาวน้อยลูกครึ่งไทยจีน ที่ปัจจุบันนี้เธออายุ สามสิบ ปี เจ้าตัวก็เป็นคนที่เก่งมากพอ เรียนจบในระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายแบบเดินแบบและงานแสดง เรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงความสามารถ รูปร่างหน้าตา เรียกได้ว่าสวยไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน ปัจจุบันเองก็ถือได้แต่งงานไปแล้วมีครอบครัวเป็นที่เรียบร้อย แล้วทางด้านหนุ่มอย่างกวินที่ได้มาคบหาดูใจกันมานาน เขาได้ตัดสินใจแต่งงานกันและสร้างอนาคตครอบครัวด้วยกัน เรียกได้ว่าเธอเองก็ได้มีลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยล่ะค่ะ และอีกไม่กี่เดือนก็จะมีอีกหนึ่งคนมาเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น แน่นอนค่ะว่าใครได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอ จะได้เห็นแล้วค่ะว่าเธอนั้นเป็นคนที่เก่งขยันสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าล่าสุดเธอเองก็ได้มาเปิดใจผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว ถึงเรื่องราวในชีวิตวัยเด็กของเธอ ในตอนนั้นเธอมีอายุเพียงแค่ สิบถึงสิบเอ็ด ปีเท่านั้น และแน่นอนค่ะว่าก็ต้องเริ่มทำมาหากินเพื่อครอบครัว กับงานชิ้นแรกของเธอก็คือถักหญ้ามุงหลังคา แน่นอนค่ะว่าค่าตอบแทนไม่มาก แต่ทำเยอะๆก็สามารถเก็บเงินก้อนโตได้ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ใช้ระยะเวลาในช่วงปิดเทอมถึง สาม เดือน ทำงานสิ่งนี้และมีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิตถึง หนึ่งหมื่น บาท และเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในวัยเด็กของเธอที่สอนให้เธอขยันอดทน และก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันทำให้เธอกลายเป็นสาวสู้ชีวิต ประสบความสำเร็จในตอนนี้นะคะ